ไปหาสวดมนต์มาติลูกนั่งนั่งลูกนั่งเลยนั่งเลย
ครับ เพิ่นว่า
ลูกหลานลูกหลานมายาม
ชวนเพิ่นมานั่งอยู่เจ้าของเพิ่นลุกยากเดินยาก
เออ ลูกหลาน FC มายามเอาหยังมาฝากล่ะน่ะเอาหยังมาฝากฮู้บ่
กุ้งดองซีอิ๊ว
เออกุ้งดองซีอิ๊ว ลูกหลานพากันนอนแม่นอนเนี่ยสะลึมสะลือเนี่ย
ครับ
เออ
พี่สาวเขาเป็น FC ยายเนี่ยเขาอยู่สองห้อง
ติ
เขาอยากจะมาหายาย
เออเพิ่นมาขอบคุณหลายๆจ้ะมามาหวัดดีลูกหวัดดีนั่งเลยนั่งกับยายเลยนั่งกับยายเลย
พี่เขาอยากเขาเป็น FC ยาย
ลูกหลานมายามโอ้ยแม่นอนหลับตัวแม่คงแต่เลยหวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดี
ยายสวัสดีค่ะ
เออนั่งเลยให้ลูกหลานนั่ง
เอานมมาฝาก
นั่น เอา
นมมาฝากยาย
นมมาฝากเอาเก้าอี้เก้าอี้นั่งเลยนั่งเลยนั่งโต๊ะ
ยายนั่งนั่งเนาะ
นั่งอย่า
นั่ง เออนั่งเลย นั่งเลยล่ะนั่งเลยเนี่ยเออ
มาพักผ่อนติเนี่ย
นั่งจ้ะ
รวยไว้นี่ละมา เอานี่ละรวยรวย
รางวัลที่หนึ่งเด้อ
จ้า
เออสาธุสาธุเถอะ
นอนเว้นแต่ว่าหัน
นอนแม่ก็นอนคือกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ก็นอนคือกันปิดร้านแล้วไปเนี่ย
ปิดแล้วจ้ะ
เออ
มีมื้อนี้ตลาดนัด
ปิดแล้วจังค่อยมาโอ้โอ้โอ้
ก็เลยได้ปิดไว้
ขายดีอยู่ดอกว่าติแปลงใดเดือนว่างหันมาหลายบ่หนุ่มแอง บ่าวแองหมานหลายบ่ว่างหัน
ได้2,000ครับ
ขายแน่อยู่เออ <laughs> ขายแน่อยู่เออ
กินเป็นบ่ล่ะเนี่ย กินกับข้าวได้อยู่ดี
โอ้ย
อัน แม่นเราเคยกินอยู่
กุ้งดอง
เออกุ้งดองเคยดองคืนเดียวให้เรากินฮะ
ยากแล้ว รู้จักแล้ว
ฮู้จักแล้วเออจำได้แล้วฮู้จักแล้ว
ก็หลานไม่ใช่บุญ
เออ
ว่าจะเอาไข่มาให้ย่านถูกด่า
ลูกอีหนูนั่นล่ะ
อายายว่าจะเอาไข่มาให้ย่านยายด่า
เปิดแล้วมื้อนี้ก็ต้มไข่พะโล้ให้กิน ลงอิหยังไปก็ผิดนะได้ลบหลายหลาย
อืม
ตอนนี้เข้มงวดมากเลยเนาะ
ครับ
แม่ลงหยังไปได้ลบเลยได้ลบหลายเลย
ป้ามาบ้านสิเขาไปหาซุมยายจอม
ผมลงยำไข่ดาวยังมองว่า
มันติดแดงติดแดง
เนื้อหานู่นนี่
ติดแดง
อันใดก็ยาย
นั่นอยู่
บ่สร้างรายได้ได้เราก็ต้องลบออก
แล้วมื้อนี้เราบ่มานำ
เนื้อหา
เราให้มาเอง
ล่อแหลม
จ้ะ
เจ้าได้เล่นอยู่บ่ล่ะ
บ่ค่ะขาดบ่เป็นหยังเฮ็ดไป
ติ มันก็เป็นตาคร้านอยู่ถ้าบ่มีเวลา
เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เฮ็ดเล่นๆหัวๆไปน่ะนะ
จ้าขอบคุณหลายๆลูกหลานซื้อของมาฝาก